คอมวยห้ามพลาด @FC ไทยเขามีทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนสนใจแอดไลน์ไปสอบถามข้อมูลได้นะครับ @FC ไทยต้องมีแอดนำหน้า
เอกยกที่สองคู่เอกยกที่สอง
ว่าโฟวินนี่ ตัวใหญ่กว่าครับ พยายามจะเก็บแล้วโต้นี่ครับโอ้โหขวากับซ้ายครับ ชอบแบบไหนครับปลาครับจะขู่น้องได้ไหมน้องถ้าไม่กลัวพี่นี่อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าน้องได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ที่จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับทางด้านของ เอาละครับเอาสวนขวาเข้าไปสองดอกติดพยายามจะบวกซ้ายสวยครับโอ้โหซ้ายสวยโฟวินก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงครับโอ้โหโดนศอกอีกแล้วนะครับตอนนี้
นี่นะครับอย่าเป็นโรคท้องมารนะโควิดนะ งานพิสูจน์รีบ แยกตัวก็แยกสับชก นี่นะครับความเร้าใจดูเดือดของคู่เอกวันนี้แพรวพราวแดงโควิดน้ำเงินเตะขวายัดมา อ้าวตั้งตรงซ้ายไปแพรวพราวหมัดไปโควิดเตะขวามาศอกมาศอกไป
โอ้โหแลกกันแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับสมกับชื่อรายการครับมวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์เอาทนได้ไหมครับแพรวพราวบุกอย่างเดียวเตะโอ้โหแพรวพราวก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าโฟวินโดนฝ่ายเดียวครับ
มีเพียงยกที่2เท่านั้นนะครับแลกกันอย่างนี้เลยครับนี่นะครับคู่เอกของเรานะครับศึกมวยวันศุกร์แพรวพราวนี้พยายามจะเบียดเข้าไปชวนทะเลาะให้น้องให้ยุบให้ย่นไม่ได้นะครับแต่น้องไม่กลัวนะครับมีแข้งขวาที่คอยสกัดเอาไว้สวยๆเอาละครับตอนนี้ลำตัวก็มาด้วยนะครับทางด้านของแพรวพราวพยายามจะปล่อยลำตัวแล้วก็สลับใบหน้าครับ
นี่นะครับยกสามน็อกหรือไม่น็อกแล้วก็ใครน็อกใครอย่ากระพริบตานะครับอย่าไปไหนนะครับต้องจ้องดูให้ดีนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ แฟนชื่นชอบต้องโอ้โหเตะขวายัดมาลำตัวอย่าเป็นโรคท้องบาเอ้ย ชุดนี้ชุดใหญ่ชุดนี้ชุดใหญ่เลยที่นี่ชุดนี้ชุดใหญ่ โอ้โหไปไม่ไปไปไม่ไป
มาหลายขนาดเลยครับแพรวพราวเอ้าแม่หมอบหล่นเลยครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โห แบบดูอีกนะครับดูอีกมุมหนึ่ง โอ้กระดูกนี่สำคัญเลยนะครับในเรื่องมวยไทยเนี่ยนะ
เนี่ยเรียกว่าชกกันได้สมศักดิ์ศรีแล้ว
คอมวยห้ามพลาด @FC ไทยเขามีทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนสนใจแอดไลน์ไปสอบถามข้อมูลได้นะครับ @FC ไทยต้องมีแอดนำหน้า @FCTHAI